ลัคนาราศีสิงห์เดือนมีนาคม เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องท่องไว้ในใจเลยนะคะ เพราะดาวในเรื่องของการเงินลาภผลของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ภพมรณะ คือดาวพุธและได้ตำแหน่งเป็นปะเป็นนิจในขณะที่ดาวประจำตัวตนของคุณคือดาวอาทิตย์ 1 4 ไปอยู่ด้วยกันในภพมรณะนะคะ พระราหูก็อยู่ภพนี้ พระราหูเป็นในเรื่องของปัตตนิภพคู่ครองหุ้นส่วนอะไรก็ตาม รวมร่างกับดาวเกตหัวกับหางนะคะ เขาไม่ถูกกับดาวพุธ ช่วงนี้เอาง่ายๆนะ ฟังดีๆ อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของคุณ เห็นแก่ตัวให้มากพอ สมมติคุณไปดีลงานนะคะ จับเซ็นเลยค่ะ เก็บมัดจำเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันปล่อยปละละเลยไปเนี่ย ช่วงของต้นเดือนจนไปถึงกลางเดือนเนี่ย ในเรื่องของคู่แข่งขันก็มี ข้อตกลงข้อสัญญาหรืออะไรที่คุยกันไว้อะ แล้วเขาเรียกอะไรอะบีบคั้นเขาไม่ได้อะปล่อยปละละเลย เอาใจใจไม่ต้องเซ็นหรอกเอกสารเงินไม่ต้องมัดจำหรอก อันเนี้ยคุณจะเดือดร้อนนะคะ เห็นแก่ตัวให้มากพอ แล้วก็พวกทำงานประจำพวกทำงานประจำช่วงเนี้ย บางทีหวังดี อยากจะช่วยเหลือคนอื่นเขา ออกหน้าแทนเขา สอนงานเขา อะไรผิดรับไว้เองพี่ใหญ่ตามสไตล์ของราชสีห์เดือนนี้ไม่ได้นะคะ เพราะคุณจะเดือดร้อนนะ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ย ต้องวิเคราะห์แยกแยะ 2 จะเรียกว่า เห็นแก่ตัวเรื่องของตัวเองให้มากนะคะ ไม่ได้เอาเปรียบใคร แต่ทุกอย่างจะต้องรัดกุม ขณะที่พวกเซลล์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งคุณไปดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าลืมนะ เน้นย้ำจับเซ็นเอกสารให้ดี เก็บเงินมัดจำให้ดี แต่ทีนี้มันก็จะมีบางประเภท ที่ทำงานร่วมกับคนอื่น เขาจะต้องส่งงานคุณช่วงนี้ช่วงนี้คุณต้องติดตามนะ อาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่ตรงตามงานที่คุณต้องการต้องบีบให้ดีนะคะ ต้องคอยจ้องเหยื่อให้ดี เดี๋ยวจะผิดพลาดแล้วมันส่งผลต่อคุณ ในขณะที่ในเรื่องของอะไรที่มันเป็นควรเป็นความลับ ระมัดระวังคู่แข่งขัน ความรั่วไหลในเรื่องของข้อมูลยื่นซองประมูลการแข่งขันใดๆเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี อาจจะเจอคนแทงข้างหลัง หรือเจอคู่แข่งขันได้ตลอดเวลา ช่วงนี้ลัคนาราศีสิงห์ถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของการแบบไขว่หาความสำเร็จความก้าวหน้าเป็นช่วงที่ดี มันเป็นช่วงของการแข่งขัน และมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องสู้ฝ่าฟันคู่แข่งขันให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นไว้ใจใครไม่ได้ อันนี้คือเรื่องหนึ่ง ส่วนในเรื่องของงานด้านอื่นๆ งานบริการดีนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เอง ดาวประจำตัวตนของคุณอยู่ภพมรณะ ไปเจอดาวเกต มันมี ดาวเกตุดาวราหูอยู่ในภพมรณะเนี่ยนะคะพวกงานบริการงาน take care งานต่างประเทศงานแดนไกลค่อนข้างดีแต่เชื่อใจใครไม่ได้อะไรที่เขาว่าดีอะไรที่เขาว่าแน่นอนกรุณาพิสูจน์ก่อนการตัดสินใจนะคะ ทีนี้ มันก็จะมีคนจังหวะดวงดีอยู่อีกประเภทหนึ่ง คุณอาจจะได้รับ ผลประโยชน์เก่าๆงานเก่าๆเนี่ยช่วงนี้อาจจะได้รับแต่ต้องรีบ นะคะ บางทีทำงานมาแล้วเฮ้ยเขาบอกว่าจะตอบรับช่วงนี้งานนู่นงานนี่นะคะรีบเข้าไปเลยรีบเข้าไปชาร์จรีบเข้าไปดูแลรีบเข้าไปเก็บผลประโยชน์ของคุณ เพราะมันพร้อมที่จะมีคนเอาผลประโยชน์ของคุณไปได้ช่วงนี้ต้องเร่งนิดหนึ่ง ส่วนด้านการเงิน อย่างที่บอกว่าดาวพุธอยู่ภพมรณะข้อดีก็อาจจะได้อะไรงานจากเงิน เงินจากงานเก่าๆอะไรเงี้ยเป็นไปได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีเขาได้ตำแหน่งเป็นมรณะบางที อาจจะมีค่าใช้จ่ายกระทันหันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายบางทีคนรักคู่ครองของคุณเกิดการเจ็บป่วยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแบบนั้นหรือผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเกิดการเจ็บป่วยอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเจ็บป่วยเอาว่าง่ายๆก็แล้วกันด้านอื่นๆไม่น่ากังวลนะคะสำหรับเรื่องของความรัก ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงกัน นะ เผลอๆอาจจะพร้อมมีคนตีท้ายครัวคุณนะ <laughs> ในช่วงนี้นะคะเรื่องของความรักระมัดระวังความหึงหวงและปากเสียงกันสำหรับคนโสดช่วงนี้ สมมตินะคุณรู้จักคนคนหนึ่งนู่นนี่นั่น อย่าพยายามพาเขาเปิดตัวไปรู้จักเพื่อนฝูงหรือกลุ่มสังคมอะไรของคุณบางอย่างอย่าเปิดช่องทางให้กับคนอื่นเพราะมันพร้อมที่จะมีคน แย่งชิงไปจากคุณ นะแต่ต้องพิสูจน์ก่อนสมมตินะพวกพบรักทางโซเชียลออนไลน์หรือคนแนะนำให้ ต้องพิสูจน์ก่อนว่าชัวร์ ว่า คุณหรือเธอคนนั้น ไม่มีพันธะผูกพัน นะเดือนนี้อย่าไว้ใจใครแล้วคุณจะโชคดีทุกทิศทุกทางเพราะว่าอย่างไรก็ดีดาวเกตุอยู่ภพมรณะเขาถือว่า มีดีอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มกัน พระราหูอยู่ภพมรณะ ข้อดีก็คือว่า ไม่เชื่อใคร48เจอกัน นะคะไม่เชื่อต้องพิสูจน์เดือนนี้พิสูจน์ให้เยอะๆเลย นะคะด้านอื่นๆการเสี่ยงดวงโชคลาภนะคะลาภผล มันจะเป็นในเรื่องของพวก งานเก่าๆมากกว่าน่ะอาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่นในช่วงนี้เนาะนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแหละอันนี้ไม่เถียงเพราะว่าต้นเดือนเนี่ยดาวอังคารเนี่ยดาวอังคารคือดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองความคิดความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ ไปอยู่ในเรือนอริ นะคะช่วงนี้ มันอาจจะมีงานมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ว่าคุณแบบอาจจะจุกจิกหน่อยอาจจะต้องวางแผนอาจจะต้องแข่งขันอาจจะต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะ แต่ทุกวงการสำหรับลัคนาราศีสิงห์แม่หมอมองว่าดวงคุณนะมีความก้าวหน้าแต่ด้วยความเป็นราชสีห์ยังไงก็ต้องใหญ่กว่าคนอื่นนะคะต้องปกครองคนให้ได้ต้องเอาทุกอย่างมาเป็นอยู่ภายใต้เท้าของคุณให้ได้ช่วงนี้เห็นแก่ตัวนะแต่ไม่ได้เอาเปรียบใครจะดีที่สุดใครมาหยิบยืมเงินอะไรคุณนะ แม่หมอให้คิดไว้เสมอว่าเขาอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามคำสัญญาเพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่วิจารณญาณความเหมาะสมของคุณก็แล้วกันเป็นช่วงเวลาเดือนแห่งความดุเดือดในเรื่องของความสำเร็จในวันข้างหน้า นะ ทะเยอทะยานให้มากพอแล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณค่ะเข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่กองที่1ก่อนอื่นเลยนะคะไพ่ประจำตำแหน่งตัวตนคุณก่อนเดือนนี้ จะเป็นเช่นไรโอ้โห9ถ้วย โอกาสเลือกเยอะแยะค่ะ นะคะแม่หมอบอกแล้วว่าไพ่ใบเนี้ย ตามดวงดาวนะคือความ โฟกัสที่ตัวเองเห็นแก่ตัวให้มากพอเอาแต่ตัวเองไว้ก่อนไม่ใช่ว่า จะไม่ฟังใครไม่ใช่นะแต่หมายความว่าเวลาเราทำอะไรอ่ะบางอย่างอย่าแบกคนอื่นไว้จนตัวเองเดือดร้อน นะคะแล้วเมื่อคุณโฟกัสตัวเองรักตัวเองอย่างมากพอคุณมีโอกาสมีทางเลือกมากมายนะคะมีอำนาจอยู่ในตัวเองไม่ต้องกังวลถ้าไพ่ในด้านดีก็คือว่าช่วงนี้ มีโอกาสเลือกมีทางเลือกนะจ๊ะอ่ะเรามาดูในเรื่องของงาน โอ้โห Empress จ้ะสุขสบายโอ้โห เตรียมตัวนะคะช่วงนี้งานเยอะ โอกาสเยอะเต็มที่เลือกได้เลยจ้ะ นะคะไขว่คว้าหาโอกาสเผลอๆโอกาสมาให้กับคุณคนทำงานประจำไม่ต้องห่วงเลยมั่นคงสบายนะคะงานดี เน้นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่คุณจะได้ผลประโยชน์มากที่สุด MPS สุขสบายนะคะ อันนี้คือมุ่งในเรื่องของงานเต็มที่กับการงาน ใครตกงานสมัครงานค่ะ สมัครมากกว่าหนึ่งที่คุณมีช้อยให้เลือก มีความสำเร็จเกิดขึ้น เจ้าของธุรกิจกิจการโอเคเลยค่ะ ช่วงนี้วางแผนหรือจะยื่นเรื่องอะไร มีความสำเร็จสูงนะคะ มีโอกาสเลือกงานได้นะคะ เอาสิ ต่อไปในเรื่องของการลงทุน โอ้ยอย่าพึ่งเลย นะ การลงทุนเนี่ย มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะเอาเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย ทำให้มันดีก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนรายได้หรือผลตอบรับยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ มันยังน้อยๆอยู่หมุนซ้ายหมุนขวามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าจุดมุ่งหมายของคุณคืออะไรแต่ถ้าการลงทุนจะให้มั่นคงเนี่ยยังไม่ใช่ช่วง สำหรับเรื่องของการเงิน นะคะฟื้นคืนชีพแล้วนะ อ่ะโถขนาดนี้การเงินน่ะเตรียมตัวฟื้นคืนชีพใครมีหนี้สินใครต้องหมุนเวียนนู่นนี่นั่นนะคะเดือนนี้ เจ้าของกิจการธุรกิจกิจการฟื้นคืนชีพ คนปกติทั่วไปถ้ามีปัญหาการเงินกำลังฟื้นจ้ะนี่ แต่ถ้าใครมีหนี้สินนะเตรียมตัว ช่วงนี้อาจจะมีการติดตามทวงถามนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักคนโสด happy คนโสดเนี่ยเฮ้จะไม่โสดซะแล้วมั้งดูก่อนนะคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีครอบครัวหรือเปล่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะคะคนโสดถ้าเกิดสมมติคุณตอนนี้คุณเปิดรับหรือมีคนเข้ามากรุณาดูให้ดีก่อนคุณอาจจะถูกใจกับคนที่ไม่ควรถูกใจก็ได้นะ แต่ คนมีทางเลือกอะนะ <laughs> อ่ะคนมีคู่มีครอบครัวจ้ะ คนมีคู่มีครอบครัวอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคือมันก็ใช้เวลากันตามปกติคุณก็อาจจะรับผิดชอบอะไรกันตามปกติ นะคะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไปบ้างแต่มันก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต้องคอยดูแลคอยเอาใจใส่กันตามปกตินะคะทุกสิ่งทุกอย่างสมมติคุณมีปัญหากันก่อนหน้านี้สำหรับคนเป็นแฟนนะไม่เลิกกันหรอก นะคะยังไงก็ไม่เลิกกันเวลาคือคำตอบนะคะมันผูกกันยังอยู่อย่างเงี้ยเลิกกันยากใครมีปัญหานะต่อให้ทะเลาะกันแทบตายก็ไม่เลิกกันช่วงนี้นะ อ่ะเรามาดูบทสรุปของคุณกัน โอ้โห เดือนนี้ ชีวิตกำลังรุ่งโรจน์นะคะกำลัง ไปข้างหน้า คุณน่ะเลือกเอา สมมตินะ คุณเป็นคนนี้ไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ ไปขอโอกาสไปของาน คุณจะได้รับความช่วยเหลือนั้นนะคะ ไปขอเจรจาไปขออะไรนะคุณจะได้ แต่คุณต้องพูดให้เต็มที่นะ เพราะเขามีตาชั่ง เขาจะให้เท่าที่มันเหมาะสมเหมาะควร เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนไปก่อนนะคะ จะไปเสนองานไปอะไร คุณต้องโอเวอร์ คือไม่ใช่สิ คุณต้องมีเอกสารมีข้อมูลแน่นๆน่ะ เขาจะให้คุณตามหน้างานน่ะ จะไม่เผื่อเหลือเผื่อขาด เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อน ถ้าจะไปขออะไรใครนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือ แต่ในขณะเดียวกัน ช่วงนี้นะ ก็อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ ก็เอาแค่พอเหมาะพอควร ไม่บอกเฮ้ยเอาพอเหมาะพอควรอ่ะอย่าเต็มที่จนมากเกินไป เพราะว่าดาวมันอยู่อย่างที่บอกว่า1 4อยู่ด้วยกันเพราะมาบางที เขาตกลงกับคุณไว้อย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่น ปรากฏพอถึงเวลามันไม่ได้นะคะ เอาที่ไม่เดือดร้อนตัวเอง เดือนนี้ใส่ใจตัวเองนะกอดตัวเองให้แน่นๆ แล้วตัวเองจะก้าวหน้านะคะ แล้วจะดีกว่า อย่าไปแบกภาระใครนะคะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กล่องที่2ลัคนาราศีสิงห์ ก่อนอื่นเลยเรามาดูไพ่ประจำตำแหน่งตัวตนคุณก่อนนะคะ <coughs> หนึ่งดาบ ถ้าเรามองในแง่ดีคือความมั่นอกมั่นใจ ถ้าเรามองในแง่เสียก็คือว่าเมื่อถือดาบแปลว่าพร้อมสู้ ช่วงนี้ต้องพร้อมสู้นะ ปัญหาอาจจะเข้ามาเยอะ หรือแม้กระทั่งการทำงานใดๆก็แล้วแต่ ก็ต้องสู้ ต้องไขว่คว้าหาโอกาสให้กับตัวเอง มันก็จริงนะ คนเราเนี่ยถ้าไม่ได้มีการต่อสู้เลย ความก้าวหน้าก็ไม่ได้เกิดขึ้น ช่วงนี้ต้องมั่นอกมั่นใจ ภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเอง ภูมิใจในความสามารถของตัวเอง เอาละค่ะ เรามาดูเรื่องการงานกันดีกว่า ช่วงนี้นะ การงานเนี่ย บางอย่างเนี่ยลุยได้ลุย กล้าพูดกล้าคุยกล้าขอ คุณจะได้ ต้องกล้า กล้าคิดกล้าตัดสินใจ คุณจะได้ นะคะ เดือนนี้อย่างที่บอกว่าอย่าโฟกัสอย่าช่วยเหลืออะไรจนตัวเองเดือดร้อน แต่ให้โฟกัสที่ความสำเร็จและความก้าวหน้าของตัวเองพ่อค้าแม่ค้าการทำธุรกิจนะคะ ลูกค้าเก่าๆสามารถตอบโจทย์คุณได้ในบางเรื่องด้วยซ้ำไป บางคนอาจจะเกรงอกเกรงใจนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่อยากติดต่อสมมติสายเซลล์ไม่อยากติดต่อลูกค้า เกิดความเกรงอกเกรงใจ ไม่แน่นะ ติดต่อไปเนี่ย คุณจะได้งานนะ มั่นใจตัวเองจะทำอะไรงานมีความก้าวหน้า ใครจะตกงานต้องสมัครงานค่ะ ช่วงนี้นะ เรือกำลังออกจากฝั่งแล้วกรุณานะคะกรุณาสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเอง มันเป็นจังหวะแห่งความก้าวหน้า เป็นจังหวะที่คุณจะต้องบุก ลุยนะคะ เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนั่นเอง ต่อไปเรื่องการลงทุน อย่าพึ่งเลยไพ่กองที่1ก็คล้ายๆกัน เรื่องการลงทุนเนี่ยยังไม่แน่นอนนะ คิดจะทำอะไรกับใครเนี่ย ดูด้วยว่าระบบการทำงานร่วมกันดีไหม คู่แข่งขันเยอะไหม นะช่วงนี้การลงทุนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ ความอดทนนะ แต่ถ้าเกิดลงทุนไปแล้วโอ้โหการแข่งขันสูงนะคะต้องอดทนนิดนึง ต่อไปเรื่องของการเงิน เรื่องการเงินนี่มันรุ่งโรจน์จริงๆเงินเยอะนะคะเงินมีอันนี้ไม่ต้องห่วง นะคะมีเงินก็จริงการเงินก็พุ่งออกเหมือนกันเพราะอะไรแต่ไม่ได้เสียแบบ เพราะตัวเองนะมันอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะแต่การเงินดี แต่มีสิ่งที่จะต้องใช้เงินด้วย การเงินเป็นขนาดนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ใช่หาไม่ได้แต่มันมีเรื่องต้องใช้ ต่อไปเรื่องของความรักคนโสด โสดไปก่อนนะโสดไปก่อนช่วงนี้ต่อให้ใครมาอ้อนวอนขอความรักกับคุณนะ เฮ้ย อาจจะไม่ได้ให้ความหวังอะไรเขานะคะเพราะอะไรคุณมีเป้าหมายค่อนข้างสูง นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่คุณจะต้องสนใจอาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจคนโสดนะคะคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่อง คนที่เข้ามามันต้องพร้อมอะไรบางอย่างแต่คนที่มันชอบคุณอะ ยังไม่ถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เพราะฉะนั้นโสดสบายใจกว่านะคะคุณเลิศกว่าการมีคู่ช่วงนี้ต่อไปคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วโอ้เดวิล ช่วงนี้ มันจะมีคนคลั่งรักอยู่คนหนึ่งและคนไม่คลั่งรักอยู่คนหนึ่งอ่ะ คนเป็นแฟนกันแล้วนะบางทีอยู่มันจะต้องมีสักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะคลั่งรักอีกคนหนึ่งก็บอกโอ๊ยไม่มีเวลางานนู่นนี่นั่นมันจะไม่ค่อย balance กันสักเท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นหาจุดกึ่งกลางกันดีกว่าหรือ คนมีคู่มีแฟนบางคนเขาอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณ มากๆแต่ อาจจะเป็นคุณที่ไม่ค่อยมีเวลาเพราะมีงานมีภาระหน้าที่นั่นเองเนาะนะคะมันมีเดวิลอ่ะมันอยากจะมีการสัมผัสกันเยอะๆแต่อีกฝ่ายก็เบื่อเซ็งไม่งั้นก็ไปยุ่งกับงานเนี่ยเพราะฉะนั้นเติมเต็มกันบ้างนะเติมเต็มกันบ้างอ่ะเรามาดูบทสรุปของคุณกัน โอ้ซูเปอร์ฮีโร่จ้ะ ช่วงเนี้ย ขึ้นด้วยดาบ จบด้วยดาบ Magician ช่วงเนี้ยคุณอาจจะกำลังเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องลุยจริงๆ ใครจะเป็นยังไงอะไรสถานการณ์เป็นไงไม่สนใจ คุณพร้อมที่จะออกรบ Magician เพราะคุณอาจจะมีโอกาสดีๆ มีข่าวดี ได้รับการมอบหมาย มันเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า แต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องลุยต้องสู้คนเดียวนะ คนอื่นอาจจะทำงานตามคำสั่งหรืออะไรแบบที่คุณบอกได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามพึ่งพาตัวเองดีที่สุดนะคะ ต่อให้คุณมีคนใต้บังคับบัญชา สั่งเขาไป แต่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิด คนเข้าใจอาจจะไม่ใช่สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นดั่งซูเปอร์ฮีโร่ที่โดดเด่นนะคะ สู้ด้วยตามลำพัง แต่คุณจะมีโอกาสที่ดี อย่าลืมนะไพ่แบบนี้ บางครั้งต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะ ขอความช่วยเหลือบ้าง ใกล้ชิดบ้าง แล้วคุณมีโอกาสดีๆ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คำทำนายสำหรับลัคนาราศีสิงห์ที่เลือกไพ่ กล่องที่3นะคะ เรามาดูไพ่สถานะประจำตัวตนของคุณกันก่อน สิงห์จะรวยกันใหญ่แล้วมั้ง ไพ่ดีๆทั้งนั้นนะ แต่ว่าเข้มข้น ในแนวเรื่องของการต่อสู้ตีรันฟันแทงนะคะ แย่งชิง <laughs> นะ ไม่เป็นไรสิงห์อะ อัศวินถือเหรียญค่ะ มีเงินอยู่ในมือ อยู่บนหลังม้านะคะ คันไม้คันมือ อยากจะรุ่งโรจน์ อยากจะขยับขยาย หรือเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้ อาจจะเป็นในช่วงของการต่อยอดการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณเองเตรียมการวิเคราะห์ นะคะ ไม่ใจร้อน แต่คันไม้คันมือ อยากจะได้เงินเพิ่มนั่นเอง เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ เพราะมีเงินอยู่ในมือ แต่ว่าอยู่บนหลังม้าไง มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะคะ อยากจะ มีความมั่นคงมากกว่านี้ เรามาดูเรื่องการงานกันค่ะ อุ้ยงานดี ช่วงนี้งานนะคะ งานเยี่ยมเลย แต่ว่า มีแบ็คแน่นอน ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแน่นอนนะคะ แต่งานค่อนข้างที่จะต้องแบบเอาจริงเอาจัง นะคะ ต้องละเอียดรอบคอบ การซื้อการขายการเจรจาต้องเป๊ะนะ บอกไว้แล้วต้องเป๊ะ นะคะ ไม่มีอารุ่มอร่วย ไม่มีใจใจ ไม่มีเอาไว้ก่อน ไม่มีเชื่อก่อน ต้องตรงตามข้อตกลงการปฏิบัติที่ถูกต้องทุกวงการนะคะ ทำอะไรให้มันถูกต้องตามขั้นตอนตามกระบวนการ แล้วคุณจะโชคดี นะ อะไรที่มันจะเป็นของเราอ่ะ ก็จัดการให้มันเป็นตั้งแต่แรกมัดนะคะ เก็บมัดจำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ปล่อยปละละเลยจะโชคดี ต่อไป สำหรับในเรื่องของการลงทุน โอ้ อะไรก็ดีนะแต่การลงทุนทั้ง3กองออกมาสไตล์เดียวกันว่าอย่าเพิ่งลงเลยนะคะอย่าเพิ่งลงช่วงนี้ การแข่งขันมันค่อนข้างสูงหรือมันยังไม่มีความแน่นอนในบางเรื่อง นะคะคิดให้รอบคอบก่อนการลงทุน เนาะ การลงทุนใจเย็นๆก่อนคิดให้รอบคอบก่อนนะคะอย่าทำอะไรโดยไม่ได้คิด บางที รั้นเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องนะจ๊ะเอาเรามาดูเรื่องการเงินกัน ไม่ธรรมดาแหละ สิงห์ น่าจะได้เงินเร็วๆเนี่ยนะคะมีโชคเรื่องการเงินหรือมีโอกาสเรื่องของการเงิน นะคะการเงินมีทิศทางที่ดีอะนะคะมีความสำเร็จมีเป้าหมายอะไรเตรียมไขว่คว้า ได้เงินอย่างที่คุณต้องการบางคนจะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะคะมีความสำเร็จ ทำงานมานานรอปิดจ็อบปิดงานช่วงนี้ไม่แน่ งานเก่าๆไม่แน่โอกาสมาแล้วจ้าต่อไป ในเรื่องของความรัก คนโสด โอ้ยคนโสดนะ อย่างมาก ติดต่อ ตัวคุณอะนะคะก็ติดต่อบ้างหายหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีการพัฒนาช่วงนี้นะ ยังไม่ได้การพัฒนาสักเท่าไหร่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะดูไม่พัฒนาสำหรับคนที่แบบมีคนคุยแต่ถ้าเกิดคนไม่มีคนคุย ช่วงนี้นะไม่พัฒนาอะไรยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอย่างมากก็แค่แวบๆส่องๆคนนู้นคนนี้แต่ไม่พัฒนานะคะเพราะอะไรมันก็คิดเยอะอะมันมีหลายเรื่องต้องคิดเยอะอยู่แล้วนะบางทีก็ เบื่อเซ็งๆนะคะ ต่อไป คนมีคู่ มีครอบครัวมีแฟนโอ้ไพ่ใบเนี้ย <coughs> ขออนุญาตนะคะ กองเนี้ย น่าจะภาระเยอะนะอย่างที่บอกว่าเรามัดระวังนะแฟนป่วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเป็นว่า ไม่หวานสำหรับคนมีคู่ไม่หวานเพราะอะไรอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย งานหนักงานเหนื่อยมีปัญหาคุณเองก็เป็นผู้รับฟังหรือแฟนคุณเป็นผู้รับฟังงานคุณก็เยอะงานหนักงานเหนื่อยเป็นผู้รับฟังกันได้ดีอ่ะปรับทุกข์กันได้ดีมันอารมณ์ประมาณแบบนั้นมันไม่ใช่ความรักแบบโอ๊ยสุขจังเลยรักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะต้องเป็นที่ปรึกษากัน ได้ดีน่าจะดีกว่า เรามาดูบทสรุปของคุณกันค่ะ Empress โอ้โห happy บอกแล้วว่าสิงห์ดวงดีนะ ถึงแม้ว่า จะอยู่ท่ามกลางการต่อสู้กับปัญหาการแก้ไขใดๆก็ตามดวงของคุณทั้ง3กองแม่หมอบอกได้เลยว่าเมื่อฝ่าไปแล้วอ่ะยังไงคุณก็จะสำเร็จตามที่คุณวางแผนไว้นะคะถ้าไม่ประมาทไม่เชื่ออะไรใครจนมากเกินไปไม่ไว้ใจอะไรมากเกินไปโฟกัสที่ความสำเร็จของตัวเองคุณจะได้ดั่งปรารถนา นะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะหนักจะเหนื่อยไปบ้างแต่ปลายทางคือความสำเร็จขอให้คุณโชคดีค่ะ